ไทยรักไทยเนี่ยเป็นกระบึงครับขนาดโดนยุบไปร้อยสิบเอ็ดร้อยเก้ายังเหลืออีกเป็นเข่งฮะ มันเลยคัดเลือกยากจริงๆเลย แล้วถามว่าคัดยังไงครับ มีหลายชื่อครับอย่างที่นั่งอยู่บนเวทีเนี่ยคุณจิรายุเนี่ยเกิดที่นี่ครับห่วงทรัพย์เนี่ย เขตหก นะครับสกคลองภูมิ อยู่ในพื้นที่คณะยาวทุกคนรู้จักนะครับ แม้กระทั่งเสด็จพี่ พร้อมพงษ์วันนี้ไม่ได้มา ท้องเสีย เขาก็เสนอตัวครับว่าจะลงหรือแม้กับพระเอกรูปหล่อหานหิมะทองคำก็อยากจะลงเพราะเป็นพื้นที่เดิม แล้วทำไมล่ะครับ จตุพรบอกว่าอะไรณัฐวุฒิลงได้ไหมก็ได้เอาชื่อมา ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมาพิจารณารวมถึงก่อแก้ว ซึ่งถามว่าก่อแก้วเป็นใคร ก็เป็นผู้หนึ่งที่มาจากไทยรักไทยและมาอยู่พลังประชาชนมาอยู่เพื่อไทยทำงานการเมืองมาโดยตลอด เราก็จะมาตรวจสอบคุณสมบัติครับ ตอนแรกเราบอกว่า เอพรรคประชาธิปัตย์เอง กับไอ้พรรคทางเลือกใหม่พรรคการเมืองทางเลือกใหม่เนี่ย จะส่งใครสมัครเราก็มาดูตัวครับว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ย จะเอาใคร ก็มีทั้งพลกมีทั้งสอส มีทั้งรัฐบาลที่จะต้องมาดำเนินการในการส่งผู้สมัครในนามพรรคประชาธิปัตย์มีทั้งผู้ว่าสุขุมพันธ์ที่จะต้องมาดูแลช่วยเหลือการเลือกตั้งให้กับพรรคประชาธิปัตย์ และเหตุการณ์มันไม่ธรรมดาครับ ผมต้องขอบคุณนะครับวันที่หกมิถุนาเนี่ยอย่างน้อยๆอ่ะสิบสี่เขตเลือกตั้งสข ในเขตพื้นที่น่ะเราโดนกระชับลดลงครับ จากในสิบสี่เขต ได้สขเนี่ยสิบเขตเลือกตั้ง โดนกระชับนะครับเหลือสามเขตได้แก่เขตคณะยาว นะครับเขตดอนเมืองและเขตลาดกระบังบวกอีกสามคนที่เขตมีนบุรีของผม เราเสียใจไหมครับ เราก็มีความรู้สึกว่าประชาชนให้เท่าไหร่ ถือว่าเป็นคะแนนเสียงแต่เมื่อมาดูแล้ว เราไปดูตรวจสอบแล้วมันมีข้อผิดพลาด เรื่องประลำเลือกตั้งไปแล้วไปค้นหาอะไรไม่เจอครับกลับบ้านชื่อไม่มี ไปดูว่า คนต่างๆเนี่ย ที่มาใช้สิทธิ์นะครับ บางคนบอกว่ากาผิดกาถูกผิดไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่มันเรื่องน่ากลัวนะครับพอไปสอบถามชาวบ้านสุดท้ายนี่นะครับได้คำตอบเลยครับ เพราะคำว่าไอ้เผาบ้านเผาเมืองเนี่ย ที่มันทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจกังวลใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะอะไรเผาบ้านเผาเมืองไก่คนตายเก้าสิบคนเนี่ย ผมเป็นคนไปรับศพฮะเขาเรียกว่ารัฐมนตรีสัปเหร่อ ถ้าเห็นนะครับตั้งแต่วันที่สิบเนี่ย ตั้งแต่ศพแรกศพสองศพสามวันที่สิบนะครับสิบเมษาแล้วก็ไปไล่เก็บศพมาจนวันที่สิบเก้าตอนแรกว่าจะทำวิธีเผา จะทำสูจิบัตรดีๆปรากฏว่าตอนนี้นะครับ กว่าจะทำรายชื่อทั้งหมดเนี่ยปาเข้าไปเก้าสิบรายชื่อยังมีคนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู วันนี้อีกประมาณสิบกว่าราย แล้วจะทำไงล่ะครับ คนบาดเจ็บอีก สองพัน กว่าคน พี่น้องครับ มันเป็นเรื่องแปลก เมื่อคนมีความรู้สึกสะพรึงกลัวสะดุ้งกลัว การเลือกตั้งบอกว่าเอาละอยากเกิดความสงบปรองดอง ผมคนหนึ่งแล้วครับที่เป็นสสก็อยากให้เกิดความปรองดองในประเทศ เราจึงมาดูว่าไล่ที่สสเราไม่ได้ทั้งทั้งขยันทั้งทั้งลงพื้นที่เป็นพื้นที่เดิม แต่พรรคประชาธิปัตย์เอาคนที่ไหนมาไม่รู้ชาวบ้านเลือกไป นี่แหละครับ มันเป็นข้อวิตกกังวลพอไปตรวจเช็ค เรื่องเผาบ้านเผาเมืองมันเป็นเรื่องใหญ่กว่าคนตายเก้าสิบคนคนบาดเจ็บ สองพัน กว่าคน เราจึงมาดูกันครับว่า จะทำอย่างไร จึงได้ไปตรวจค้นดูว่า เอาละคุณจติพรเสนอ ณัฐวุฒิผมว่าว่าวันนี้เนี่ยถ้าเป็นณัฐวุฒิเบอร์สี่เป็นไงครับ นี่ขนาดนะครับ แม่ยก ที่เขาบอกว่าจะมาพบณัฐวุฒิไม่เป็นไรแต่ถ้ามาเวทีอย่างนี้ก็มาพบได้จตุพรก็ยังเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ ก็เลยไปดูครับบอกว่า ณัฐวุฒิเนี่ยถ้าลงไปเนี่ย มันผิดเงื่อนไข ในเรื่องของคุณสมบัติ เพราะเรียนสี่ปีครึ่งนะครับบริหารธุรกิจสี่ปีครึ่งไปเรียนนิด้าปริญญาโทอีกสองปีครึ่ง เขาบอกว่าคนที่ไม่ได้เกิดในกรุงเทพเนี่ยต้องใช้คุณสมบัติในการศึกษา ห้าปีติดต่อกัน ดังนั้นเนี่ยณัฐวุฒิเนี่ยคงไม่ผ่าน และที่เหลืออยู่ทำไงครับผมไม่ใช่ใช้วิธีเอาเบอร์เอาชื่อคนมาใส่แล้วจับฉลากนะครับไม่ใช่ แต่เราดูสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย ในเมื่อมันเกิดการชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยไปสู่การล้มตายไปสู่การเผา ถ้าวันนี้ก่อแก้วมายืนตรงนี้เนี่ยเขาสามารถอธิบายความได้หมดว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับพี่น้องประชาชนแต่เมื่อไม่ได้มายืนเราก็ให้โอกาสเขาครับ คัดเลือกตัวเขามาลงสมัครเลือกตั้ง ผมยังบอกต่อไปครับว่า ถ้าการหาเสียงเนี่ยครั้งนี้เนี่ย จะขออำนาจศาลครับหลังจากให้อนุญาตไปสมัครแล้วกลับไปอยู่ในคุก แต่ต้องให้อนุญาตครับว่าจะต้องเอาตัวเป็นๆมายืนปราศัยที่นี่โดยขอพึ่งอำนาจศาลอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ผู้สมัครนั้นได้รับโอกาสในการเสนอตัวเพื่อพบปะกับพี่น้องประชาชนพูดง่ายๆว่าไม่สบายอยู่ในคุกนะครับแต่จะเอามาช่วยหาเสียงเลือกตั้งตัวเขาเองใช่ไหมพี่น้อง ดังนั้นจึงเป็นที่มาที่ไปที่ได้ชื่อก่อแก้ว นะครับคนอื่นก็ดีหมดกันหมดนะครับ จะเป็นจิรายุจะเป็นหารจะเป็น คนภูมิ หรือเสด็จพี่แต่ดีเหมือนกันหมดครับ แต่ก็ต้องเอาคนมาลง และคนคนนั้นก็คือก่อแก้วเบอร์สี่นะฮะ ผมพูดต่อไปครับว่า ทำไมวันนี้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้ ผมไม่ได้พูดต่อครับเพราะว่าสาธารณชนเขาบอกและมีโพลออกมาครับว่า ประชาชนไม่ได้พอใจการทำงานรัฐบาลชุดนี้เท่าไหร่ จะเห็นว่ามีการคอร์รัปชันสูงที่สุดตั้งแต่มีรัฐบาลในประเทศไทยมาใครปฏิเสธครับ ไม่มีใครปฏิเสธ เพราะมันมีตัวเลขที่ออกมาชัดเจนจากคำพูดจากในพรรคประชาธิปัตย์เองโดยคณะกรรมาธิการนะครับของ กรรมาธิการปราบปรามการทุจริตหรือปปชเนี่ย โดยนายวิราชเป็นคนพูดเองครับว่าตั้งแต่เขามาเป็นสส ตั้งแต่เขามาทำงานในสภาเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ว่าไม่มียุคไหนสมัยไหนเลย ที่รัฐบาลเนี่ยมีการคอร์รัปชันทุกยุคทุกสมัยบอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ แต่ในยุคสมัยนี้เนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับ มันเป็นอย่างนี้แหละครับ และผมถามว่าถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ย และพี่น้องประชาชนเองทุกคนเองนะครับ คงจะต้องตระหนักครับว่าการเลือกคนไปทำงาน การเลือกคนไปทำหน้าที่โดยเฉพาะเขตหกเนี่ย